สวัสดีครับ ลาบเป็ดบ้านสวนครับ บ้านสวนลาบเป็ด อยู่หลังโรงงานน้ำตาลภูเขียวนะครับ มีลาบแดงกับลาบขาว ลาบแดงก็จะประมาณนี้ครับ ใส่เลือดด้วย ลาบขาวก็นี่ครับ จานละร้อยนะครับ ส่วนต้มประมาณห้าสิบบาทครับ มาครับ อร่อยนัวครับ ไม่มีอะไรมาก ต้มครับ ดูน้ำเขาสิครับ น้ำใสจะมีความข้นนิดนึงนะ ยกซดเลย มีแฮง ครับ ลาบขาวครับ อร่อยเหมือนกันนะครับ ดูแล้วก็หิวอีกเลย ทางร้านก็จะมีผักพื้นบ้านให้กินด้วยนะครับ ตามฤดูกาล นี่ครับ ลาบแดง บ้านผมเรียกว่าอ่ำ อ่ำเลือด อร่อยครับ แซ่บเลย ก็จะมีใบมะกรูดทอด พริกทอดให้นะครับ กินคู่กับลาบนี่ อย่างแซ่บเลยครับ แวะมาชิมได้ครับ มีคาเฟ่ด้วย มีแบบซุ้มริมน้ำด้วย มีหมูกระทะ มีอะไรหลายอย่างอยู่นะครับ นี่ครับ ดูต้มเขาสิ ห้าสิบบาทบ้างครับ ได้เยอะเลย ลองแวะมาชิมครับ ผักพื้นบ้านครับ ดูแล้วก็หิวอีกแล้ว นี่ครับ จานละร้อยเอง ขอคำยาวๆหน่อยครับ ข้าว ลงตัวครับ รสชาติ อร่อย ตัดกับผักพื้นบ้านด้วยก็นี่สุดเลยครับ สมุนไพรทั้งนั้น นี้น่าจะเป็นผักแพรวมั้งครับ ได้กินกับลาบเป็ดนี่สุดจริงๆ